ฮัลโหล สวัสดีครับ ผม GoldenCloud นะฮะ วันนี้เราจะมาเล่น Minecraft ภาค Survival กัน เอาเป็นว่าคลิปนี้นะฮะเป็นคลิปแรกสำหรับผมเลยสำหรับเกม Minecraft ไม่สิ เป็นคลิปแรกสำหรับ YouTube เลยก็ว่าได้นะฮะ ผมชื่อ GoldenCloud นะฮะ ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนนะฮะ กินแอปเปิลก่อน เอาเป็นว่า วันแรกเราจะเอาชีวิตรอดยังไง จริงๆผมตัดไม้ไปบ้างแล้วนะฮะ ขุดรูไว้รูหนึ่งแล้วกะจะนอนในรูเลย แต่ว่าตอนนี้มีปัญหาอย่างนะ ผมหารูไม่เจอนะฮะ หลงทางนะฮะ หารูที่ตัวเองขุดไม่เจอนะฮะ ก็ไม่รู้ว่าไปอยู่ตรงไหนแล้วนะฮะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะขุดใหม่เลยดีกว่า จึ๊บจึ๊บ Crafting table อยู่นี่ เอ๊ะ ไม่ใช่รูที่เราขุดไหม ไม่ใช่ ขุดใหม่เลยแล้วกันเนาะ จะได้ไม่เสียเวลา อ่ะ เลยเลยเลยยังไม่มีแร่อะไรเลยนะตอนนี้ มีแค่หินธรรมดา อ่ะ ลืมไป โป๊ะ จึ๊บ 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 เรามาทำที่ขุดหินกัน จึ๊บ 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 ปาก โป๊ะ ปึ๊บ ทำดาบไม้ไว้ด้วยเนาะ เอ้ย ไม่ใช่ดาบไม้ ดาบหิน จึ๊บ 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 เดี๋ยวเจอตัวอะไร เกลียด creeper มากเลย มันชอบบึ้มไม้เรานะ ไม่ให้บึ้มไม้ บึ้มบ้านเรา ขุด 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 กะว่าจะนอนในรูเลยนะฮะ ตอนแรกกะจะไปสร้างบ้านที่ริมน้ำ แต่ว่าคงไม่ไหวนะ คือคงเจอตัวอะไรมาป่วนแน่นอนนะ monster ทั้งหลาย ผมบอกชื่อไปยัง ลืมบอก เอ๊ะ หรือบอกไปแล้ว ผมชื่อ GoldenCloud นะฮะ เป็นชื่อในเกม ชื่อในเกมจริงๆก็ชื่อ GoldenCloud ปั๊บ จริงๆจะทำ skin เป็นตัวหมา แต่ว่ายังไม่ได้ทำเลยฮะ เป็นคนชอบหมา ชอบน้องหมานะฮะ กะว่าจะทำเป็นคนใส่ชุดหมาอย่างนี้เลย ก็น่าจะน่ารักดี เป็นน้องหมาโกลเด้น คือเป็นคนชอบน้องหมา แล้วก็คาวก็มาจากว่าผมเป็นคนชอบดูเมฆนะฮะ ดูแล้วมันสบายตาดี ก็เลยเป็นโกลเด้นคาวก็เลย เรามาทำ furnace กันดีกว่า จึ๊บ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  อย่าด่าผมนะฮะ ผมไม่เคยเล่นนะฮะ <laughs> ใช้ sapling ได้ไหมใช้ sapling เป็นเชื้อเพลิง โหดไปเนาะ คือเผานี่ไม่ได้จะเผาอะไรเลยฮะ คือจะทำให้มันสว่าง <laughs> เอ๊ะเดี๋ยวเราจะทำ torch charcoal ไม่มี มีป่าวะ ต้องเผายังไง charcoal อย่างนี้ ใช่ไหม แล้วก็ อย่างนี้ ถูกปะ ก็จะได้ charcoal เดี๋ยวมาทำ torch กัน torch ก็คือคบเพลิงนั่นแหละฮะ จริงยังไม่ได้ทำรูขึ้นไปเลยนะ กลัวมีอะไรตกลงมาไหม <laughs> ไม่ให้น้องเขียวโผล่มา ตกลงมาตกใจบึ้ม ตายคารูเลยนะ อุดไว้ก่อนดีไหม อุดไว้ก่อน โอเค ไหวมืดแล้ว ชาโค เราทำทอสกัน ทอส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  น้องเคยเห็นทอสหรือเปล่า ทอสมันตัวโตไม่เบาไม่ใช่ละ จึ๊บ จึ๊บ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ ได้มา12อัน พอได้ พอได้ พอให้ที่สว่างไสวกับพี่ได้ พี่อยู่ในความมืดพี่กลัวมาก อ่ะ ขุดกันต่อ หวังว่าจะเจอโคนะฮะ จะได้ไม่ต้องใช้ไม้เปลือง ใช้ไม้ทำเป็นชาโคเปลืองไม้น่าดูเลย จะเจอไหมเนี่ย หรือเรายังขุดไม่ลึกพอ ต้องลึกกว่านี้เหรอ เราไม่แน่ใจเหมือนกัน ขุดต่อไปนะฮะ จึ๊บ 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 จริงๆ ผมดูก็เจอเหล็ก จริงๆ ตอนแรกผมก็ไม่ได้กะจะลงคลิปอะไรหรอกนะ แต่เห็นแบบ คือเราก็ดูคนอื่นเล่นมาเยอะแล้วนะ เราก็อยาก ทำให้คนอื่นดูบ้าง เล่นให้คนอื่นดูบ้าง ก็น่าจะสนุกดีนะฮะ พอสักหน่อยไหม ปึ๊บ อย่าว่ากันนะฮะ ถ้า กากไปหน่อยนะฮะ เพราะว่าไม่เคยเล่นจริงๆจังๆสักทีนะฮะ เคยแค่เข้าไป สร้างอะไรเรื่อยเปื่อยในโหมด Creative ไม่เคยเล่น Survival เลย เคยเล่นนะ Survival แต่ว่าแบบ ยังไงอะ แป๊บเดียวตายแป๊บเดียวตายคือแบบอ้าวพัง อ่อนนะฮะว่าง่ายๆ เลยเลิกเล่นแล้วคราวนี้จะเล่น กันจริงๆจังๆสักทีนะฮะ อาจจะทำที่ขุดหินนี่หน่อย จึ๊บจึ๊บจึ๊บ ปาบ ปาบ โพมีพอไหมมีเนาะ เราจะมาทำ หลอมเหล็กกัน เมื่อกี้เราขุดถึงไหนแล้วโอเค ต่อ ปึ๊บ ปึ๊บ อันนี้คือแร่อะไรก็ไม่รู้นะ ไดโออะไรมันใช้ทำอะไรอะหรือ ไม่มีประโยชน์อะไร ก็ไม่รู้จะเก็บไว้ทำไมนะ เห็นคนอื่นเขาทำฟาร์มเหล็กฟาร์มทองอะไรกันผมไม่รู้ว่าทำยังไงแล้วเนี่ย เดี๋ยว เริ่มแรกนี่เขาทำกันเลยไหมฟาร์มเหล็กฟาร์มทองคงยังนะคงต้องมี ทรัพยากรพอสมควรก่อนถึงจะทำได้ เดี๋ยวต้องไปศึกษามา ก็น่าสนใจน่าสนุกดี เราใช้อันนี้ให้พังก่อนดีกว่าไหม ให้เหลือเอาเป็นทำเป็นเชื้อเพลิง จึ๊บ มาทำเป็นเชื้อเพลิงดีกว่า เราเผาอะไรอยู่เนี่ย ช่างมัน เรามาทำที่ขุดเหล็กเลยดีกว่า ปิด ไม้ไม่พอเอ้ยสติ๊กไม่พอ แป๊บหนึ่ง จึ๊บ จึ๊บ จึ๊บจึ๊บ อุ้ยผิดอัน จึ๊บจึ๊บจึ๊บ อ้าว ทำไมไม่ได้เนี่ย จึ๊บจึ๊บผิดตรงไหนวะ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ ตัวนี้ เราจะออกไปข้างนอกดีไหมเนี่ย ยังมืดอยู่เลย ยังมืดอยู่เนาะ ขุดไปก่อน ขุดต่อ ก็จะขุดเร็วขึ้นแล้ว เป็นที่ขุดเหล็กนะ เดี๋ยวจะใช้ที่ขุดหินได้พังไปก่อนแล้วกัน จืบจืบปา ปาปาไม่เจอแร่อะไรเลยเนี่ย เจอแต่หินหินหิน มีแต่หิน ช่วยพี่ด้วย พี่ยังหาโคไม่ได้เลยสักก้อน แต่เจอไอออนมา3 อันแล้วนะ แต่งั้นที่ไม่หิวเนี่ย ปกติ ขุดนานขนาดนี้น่าจะหิว มันขึ้นอยู่กับระยะเวลาป่ะความหิวเนี่ย ไม่แน่ใจเหมือนกัน ปึ๊บป๊าบป๊าบ โอ้ เอ๊ะทำไมเราไม่เจอแร่เลย หรือเราขุดผิดวิธี อ้าวทำไมเจอดินล่ะเนี่ย เอ๊ะยังไง ขึ้นไม่ได้ ติด เอาพังเลย เราขึ้นไปดูข้างบนกันดีกว่าว่าสว่างหรือยัง เมื่อกี้เรา ลงมาจากทางไหนวะ นี่ใช่ไหม สว่างยังเนี่ย ใกล้แล้วเนี่ย ทำทางขึ้น ตรงไหนดี ตรงนี้ เอ๊ะใช่อะไรไหมไม่ใช่ ทำโชเวลดีกว่า ปึ๊บ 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 ปั๊บ อ่ะขุดกัน ขุดขุดขุดขึ้นขึ้นขึ้น ทำทางขึ้น เจือบเจือบปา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 ปุ๊บ อ่ะโอเค ขุดขึ้นต่ออ่ะ อยู่ไหน เชือบเชือบเชือบ เชือบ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  เชือบเชือบ ขึ้นได้ละ เราจะปักทอยไว้ดีกว่าเผื่อหลงอีก เชือบ โอเค กันละ ปึ๊บ มาตัดไม้กัน แปลกนะที่เราไม่หิวเนี่ย แปลกมาก จริงๆก่อนจะถ่ายคลิปผมลองเดินอยู่แถวริมน้ำผมเจอแกะด้วยนะ แต่ว่าจะไปตัดขนแกะทำเตียงนอนดีกว่า นะตายแล้วจะได้มาเกิดที่เดิม ไม่งั้นไปเกิดไหนก็ไม่รู้ฮะ จะได้ของแย่เลย ตัดต่อไปตัดต่อไปแซมปิ้งเดี๋ยวค่อยมาแปะไม่เป็นไร ตัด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  น้องแมงมุม เราจะไปหาสัตว์กันเพราะเราเริ่มหิวแล้วนะฮะ จะไปหาอะไรกินกันดีกว่า เอ๊ะตะกี้ได้แอปเปิลมาบ้างไหมไม่มี เอ๊ะเดี๋ยวเราจะทำฟาร์มดีกว่าเนาะ หา seed ทำฟาร์ม ฟาร์มข้าวนะฟาร์มข้าวเอามาทำขนมปัง ได้เยอะยัง โอ้ ขุดมาตั้งนานได้แค่8ใจร้ายจริงๆเลย จะทำฟาร์มข้าวไว้ดังแถวๆอู้ เขียว นาง creeper สวัสดี อุ้ย เนี่ยฮะ เหตุผลหนึ่งที่ผมไม่สร้างบ้านไว้บนพื้นดินนะฮะ ว่าแต่รูกลับเราอยู่ไหนนี่ รูกลับ <laughs> ตายแล้วหลงทางเอาอยู่นี่นี่ ทำไว้สูงๆหน่อยดีกว่าเป็นสัญลักษณ์ เพราะอย่างนี้มองไม่เห็นนะ โอเค รู เรามา ปลูกเอ๊ะ crafting table ไม่อยากทำใหม่เปลือง เอ๊ะเดี๋ยวทำใหม่แล้วกันเนาะ ปึ๊บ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  ชึบ ไปไหนละ เอ๊ะ กี้เพิ่งทำหายไปไหน อะไรเนี่ย ชึบ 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 ฮะ stick stick เราไม่มี stick นะจ๊ะ ทำเป็นไม้ก็พอนะโฮ เอ๊ะมันทำยังไง อ๋อยังไม่ได้ทำ stick ก็ตายตายรู้สึกโง่มากเลยนะฮะ <laughs> ปั๊บปั๊บปั๊บ จึ๊บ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  โอเค จับรวม ปึ๊บปั๊บ ปลูกมันแถวนี้เลยนะ ต้องเสมอใช่ไหมมันต้องจำเป็นต้องเสมอป่ะ ไม่เป็นไร ขุดไปก่อน ให้มันเสมอกับระดับน้ำมันจำเป็นต้องเสมอกับระดับน้ำไหมอ่ะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน โอเคเรามาปลูกแถวนี้ หิวหนักแล้วฮะ ไม่เป็นไรปลูกไปก่อนเดี๋ยวไปหาแอปเปิลกินเอาก็ได้ seed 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 อยู่ไหน เจอ แปะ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  เดี๋ยวเราไปหา แถวนี้ไม่มีสัตว์เนาะ จริงผมเจอสัตว์แล้วนะแต่ไม่รู้ไปไหนกันหมดละ จะฆ่าน้องแกะก็เสียดายนะ กี้ผมยังเจอสัตว์อยู่เลยนะ ผมเห็นปลาหมึกในน้ำได้ด้วยนะ แต่เรากินปลาหมึกไม่ได้เนาะ <laughs> จะไปหาอะไรกินที่ไหนเนี่ย ไอ้นั่นแกะหรือเปล่า ไม่อยากฆ่าเลย มีหมูมีอะไรอย่างอื่นไหม มีแต่แกะ แบะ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  ไม่อะไร จำเป็นนะฮะ ไม่ได้เนื้อแกะหรอ โอเค เดี๋ยวเรามาขยายพันธุ์มันที่หลัง ตอนนี้เอาชีวิตรอดก่อน ไปไปไป เฟอร์เนสเราอยู่ในถ้ำ ปั๊บปั๊บ จะหิวตายก่อนไหมเนี่ย ใช้เป็นเชื้อเพลิงไปแล้วกัน เรามาทำขวานหินกัน โอเค เรามากินกันก่อน เดี๋ยวหิวตาย โอ้ยไม่อิ่มอ่ะ มีแอปเปิ้ลไหมไม่อยากฆ่าแกะแล้ว ไม่มีหมูไม่มีอะไรเลย เจอแต่แกะ หาจากไหนแล้วเนี่ย แกะมีเยอะอยู่เนาะ เดี๋ยวมาขยายพันธุ์เอาที่หลัง ขอโทษนะน้องแกะ หาเพื่อไปอีกชิ้น โอ้ยมีลาวาอยู่ตรงนี้ด้วย ว้าว เฮ้ยเราทำเตียงนอนได้แล้วนี่ ดีเลย มีถ้ำอยู่ตรงนี้ด้วย อ๋อ แคคตัสทะเลทรายอยู่ตรงนี้เอง ว่าแต่รูเราอยู่ไหนแล้วเนี่ย เป็นคนจำทางไม่ค่อยได้นะฮะ สวยละ กลับทางไหนแล้วเนี่ย ที่เรา เราเดินผ่านต้นไม้นี่มาใช่ไหม ถูกเนาะ เจอแล้ว ยังไม่ค่อยมีทอสก็อย่างเงี้ย ตัดไม้ไปก่อน เผื่อเรา ขุดไม่เจอโคนะ เราก็ต้องใช้ไม้ ทำชาโคไปก่อนนะ ยังไม่หมดง่ายๆกับต้นไม้ เดี๋ยวค่อยมาแปะแซมปิ้งที่หลัง โอเคครับ วันนี้พอแค่นี้ก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตาม ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ ถ้าชอบ ลืมไป ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กันด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ